มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไอ้ไข่ให้โชค คุณตาแก้บนชุดใหญ่ หัวหมูเก้าหัว ไก่เก้าตัว ผลไม้เก้าอย่าง ชุดทหาร รูปปั้นไก่ชนตัวใหญ่หนึ่งคู่ ประทัดหนึ่งแสนนัด ถูกรางวัลที่สอง เกือบครึ่งล้าน โชว์เลขเด็ดหางประทัดค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกสาม ที่วัดหนองทอง ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ชาวบ้านจากทั่วสารทิศนะคะ เดินทางมากราบไหว้ขอพร กุมารไอ้ไข่เหนือ หลังทราบข่าวกุมารไอ้ไข่เหนือให้โชคลาภแก่ชาวบ้านนะคะ เช่นเดียวกับนายสนอโชค แย้มวัด อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ชาวตำบลน้ำลืม อำเภอเมือง จังหวัดตาก ซึ่งโชคดีนะคะ หลังจากมาไหว้ขอพรถูกรางวัลที่สองถึงสองใบค่ะ ได้รับเงินรางวัลถึง สี่แสน บาท จึงนำหัวหมูเก้าหัว ไก่เก้าตัว ผลไม้เก้าอย่างนะคะ พร้อมทั้งชุดทหารรูปปั้นไก่ชนตัวใหญ่หนึ่งคู่ ประทัดหนึ่งแสนนัด และขบวนกลองยาวมาถวายแก่กุมารไอ้ไข่เหนือค่ะ นายสนอเล่าว่าเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาเข้ามาไหว้ขอพรกุมารไอ้ไข่เหนือ ที่วัดหนองทอง และซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสาม ที่แผงในวัดหนองทองนะคะ สองใบคือหมายเลข เก้าห้าหก ห้าสี่หก จนกระทั่งวันออกรางวัลได้นำลอตเตอรี่ที่ซื้อเอามาไว้นะคะ เอามาตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่สองถึงสองใบ จนข่าวแพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้านค่ะ กระทั่งวันนี้มาพร้อมครอบครัวแล้วก็เพื่อนประมาณ สี่สิบ ชีวิต เดินทางมาจากจังหวัดตากเพื่อมาแก้บนที่วัดหนองทอง สำหรับเลขหางประทัดที่จุดถวายแก่กุมารไอ้ไข่เหนือนะคะ ได้แก่ แปดเจ็ดหก แล้วก็ แปดสาม ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ